ใบดีพีเนอะใบดิพีทุกคนสเกตดงังม่เงาเหมือนที่นนองสเกตจะเป็นังไยงม่เงากับเอือยดาวซีกันจะเอือยสิเป็นมือกองหายมือนี้ทุกคนไปเบิ่งน้ำการว่าสเกตสิได้ม่เงาลายอยู่บ่มาเลยสเกตคิดจะกินเงาคนตกหน่อยคืนนี้ม่เงาคือสีออกดีสเกตก็เลยว่ะเป็นยังลองเบิ่งทุกคนทุกคนสเกตจะเป็นังไยงม่เงาเหมือนนี่นะ อุปกรณ์แตมีอยู่อ่ะไผคมทุกคนไผ่คมสเกตนี่เป็นแบบพิเศษทุกคนไผ่คมยังไม่เงาโดยสกอะอันนี้นะเดี๋ยวสเกตจะเปิดให้ทุกคนได้เห็นนํากันเลนทุกคนสีของฝนสีออกมางัว่เวลายังใส่ไม่เงาหรือว่าไม่งอดนี่ไม่เงาวลาไม่งอดในสิสะท้อนแสงออกมาเป็นลเหลื่อมๆจะเห็ดมันตอบกระแสงไผ่กัสีเห็นได้ง่ายทุกคนอุปกรณ์ก็มีหนึ่งอย่างที่ไผ่คมไม่เงาอย่างที่สองก็คือว เล็กเหน็บไม่เงาทุกคนเวลาเขาจับได้คันแรกเ,เขาก็เอาเสียมข่มกดไวสก,ก่อนแล้วก็เอาเล็กเหน็บในขีบเอาทุกคนมีถุนใส่ขุไปทุกคนไปเบิกน้ำการว่าจะเก็บชีได้ลายอยู่ก่อลายเยอเงาเก่าคนตบใหม่คนต็ดหน่อยก็ผีออกทุกคน ซเกตเห็นแมงหงอทุกคนผลสีสะท้อนใส่หล่อไ่จังสีแหละนี่ทุกคนสีของผลกับสีออกลเหลิ่มไม่กรดังเกตกระสีใสกับกับใสขวดทุกคนค่ะสเกตสีแยกออกจากแมงเงาเพราะว่า,าวเวลาไปล้างนี่กระสีล้างง่ายแมงหงอในังเกตบดิเอาอะไรออกได้พี่นอ้องแต่แมงเงาในังเกตอะไรออกสเกตก็เลยแหกกัน ป้องกันดไว้ผนต่อใ้สะเกตเห็นอีกแล้วอุ้ยไวายเลยมีแล้วมันพาาดด้วยมือโป้ไม่งอนไม่ไข่โตวบักอ้วนเลยมันมันละทุกคนไม่งอนไม่ไข่นี่สะเกตมากมายโตคนนี้คุณสอนโตได้ดีเลยพี่น้องเป่นหลอ,อดเนี่ยคอยู่ตามกาบใหม่บาหรื่อยๆตามผืนไม่ต้องจะทีนะ แต่ว่าไพ่เข้ากับที่เป็นไพ่แบบที่เสษเนี่ก็เลยแสงสะท้อนได้ดีต่อแสงเพิ่มไดแต่ไม่ง,งอดสางเกดไดัดแตงไม่ง,งอดมันไม่งอดให้เลแต่ลายโตเลยไม่เงายังไม่ทันได้อีกซ้มทุกคนทุกคนเห็นคือสางเกตบนน้องแสงของเพิ่นน่สิเป็นเรื่องแสงแบบคข,ข้าขๆอันคล้าขๆไฟเลยทุกคนเรื่องแสงเป็นชีเกยียอ่อน,ออน <c oughs> ดูเป็นเงานเลยแต่คุดเอาทุกคนจะได้กามีกระลิบลงโฮจะได้กระลิบลงโฮสกเกตเอาเสียมจับปลัดโฮเพิ่นบ,บ่ท่านเลยกันสเก็ตคุดเอาวัาที่นี่คุดนำในเงาโอ้กระนักรเลือทุกคนอือทำแล้ว <S 2> <S 2> <S สกเกตเสียนเปิดไพ่ตัวนี้ใส่สกะโอ้โหไม่เงาหน่อยซ้ำกันจะไม่เงาะทุกคนแต่ว่าสกเกตเฉย ยาบเหลียบสกเกต็ตบอเสียเทียโอทีคุดอืฮึต้าดูคนเ่าเป็นซีฟทุกคนบ้านแม่เพิ่นนี่อมแม่เพิน่นสกเก็ตบดได้เอาไล่ออกเลยเมื่อหอดอันเทียงสกเก็ตอย่างเสียงตัดไล่เพิ่นออกเก็บใส่กระปุกอื ยังอยู่ยังยังเห็นอยู่ดังอืมสกิดกินหยกครัวเลยยังอยู่ยังอยู่บ่ยังขุดบัวอีกตัวเก้าขนพ้นโต๊ะใหม่เลยขนสี่องคห้ากินแล้วก็บบริยานาครูสคนออกไก่หู้คนอืมตัวยังอยู่กระจับม่งเอาหนิมากเห็นหู้อยู่ขางคน Đây là con tóc đến hôm nếu phần của bố nhạc, nhai hàng tóc nhạt nhảy nhạt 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 đây nhạt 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 สเกตขุดปริยเลกเป็นไงสีของฝนนะพี่น so ้องสีงาางามสีม so ันเงาเวลาเอาไผ่อย so ่างนึงเนี่ยพี่น้องสีงามบอสเกตว่าสีของฝนเนี่งามงามแต่ว่าเวลาเปิดไผ่ธรรมดาใส่ี่สีของฝนก็ออกดำๆแบบนี้ทุกคนสีดำ แต่เวลาเอาไปไม่เงาเปิดใจนี่เปลี่ยนสีทันทีเลยเปลี่ยนสีแบบนี้นี่ยูไส้กับแนมเพนเลยปะสีของพนสีหงเจิดจ้าเลยกับสีเห็นง่ายเอาไปธรรมดาเนี่ที่ว่าโบเห็นเลยแหละ <c oughs> สะเกตไต่ตัวใหญ่เงิก่เินสีฝ่นเขียวยงยงเลยตัวใหญ่แบบนี้นะสะเกตสตาร์ทไล่ผนอ,ออกทันทีเลยปะ ใสดบ่ได้วิธีการตัดไร่สะเก็ดกระสีอเสียมจับออกตับไร่เพิ่นออกเลยจ้าตัดไร่เพิ่นออกแลว้วไปแล้วนึ่งโตเป็นไงเพิ่นนะหาต่ออีกจ้าพี่น้องเขาถาม่นเขาถามสะเก็ดจะสิพูดหนำทุกคนอย่าจะใส่ยังไงเขาเสร็จเขาเสร็จในตัวมากจ้าปฟาดหัวคน เทิงเลยพี่น้องสเกตเทิงเลยต้นใหญ่ตัตัวนี้กันาดเหนือมาเหนือพี่น้ต้นใหญ่ซ้ำกันเลยตัวก่อนนะตัวนี้สเป็นเป็นแม่ไข่พี่น้องตัวทองของเพื่นนี่ต้นใหญ่เลยเจสเก็ตจับไล่คนออกก่อน่าตัวใหญ่เลยตัวนี้กะะแต่ว่าสเกตตัดไล่บนสั่นเกินไปใครตัวที่ชอบ้วย กดเงยกดเงยหลอดกดไม่เกิที่เนการกระอาหาินอาหารธรรมชาติแบบนี้องแก่หาในกระองเินท้องิกระเพ่อก็ได้ท้องแก่ก็ได้เป็หอคองเกลอกรกระอแนใช้น้กกรรบจุพ ไปแต่นม้แต่โตลิบนเสาหูทุกคนมนพุทธนำอะไรแต่เป็นบางส่วนบางส่วนมหานด็กบริดเนี่เพราะว่ามนออกงานิ้งันออก็อ <load> ้องมาิงนพุดนสองใจสามโตอะไลักษณะหูของปุนี่สิแต่แเ็นทุกคนเก็งแล้วจงะจ้า ต้นนีน้เป็นไงแต่นใดเพิ่นอ้วนแหง้งคือสีแสบอ้วนไขมันได้ทุกคนอันนี้นะสเกตสีปิาาไดไพธรรมดาให้ทุกคนเห็นสีของผนสีหงเหลือมเลยสเกตกาจักสีเอื่นว่าสีจังไดทุกคนแต่ทุกคนไ้เบิ่งได้เห็นนํกากันสีของไม่เงาสาเกตอธิบายบทถือตัวนี้สีเป็นสีดำทุกคน บางตัวนี่สีออกสีเขียวเขียวสีคามนั้งบักสีคามแมนบ่ะเหล่าเพิ่นว่าสีคามทุกคน<ม>ตัวนี้สีออกสีคามตัวนี้สีออกสีดำดำเลยมีสองสีคนสะเก็บคนใส่ถึงมืออย่างเดียกันตอบเที่เหอได้ที่น้อง<ม>แล้วแต่คั ออก็ตัวใหญ่ก็ไดัวนี้อาจจะเป็นลูกของแขวนแจ้งอะเป็นตัวนอ้อกซีดำๆโอ้สดเกลียดเลยทีนี้ตัวหใหญ่แหงหูนี่่ะสมสมกับคุดอยู่เปลี่ยนกันคุดสองคุดสองคนคุดนึกเลกทุกคนใช้เวลาคุดในนี้ประมาณจิบนาทีเกิดกีดได้ตัวหใหญ่แหงตัวกหง่ สุดท้ายกบไพ่เบิร์ทุกคนไพ่เงี้ยไพ่นีอ้อนสองแมงเงาเนเก็บบอทุกคนจะเป็นแสงหน่อยเดียวนี่ยสเก็ตับเอื้อจสิีด้พากันงเมือกันแบนี้แต่แมงเงาบลาย่บนได้ทุกคนสเก็ต่เมาขวากินก่อนบาดนี่ยแห้งคอยแห้งโตละสุดไม่กลนไม่โพนเผื่อกี่ถึงกลนจำนวะไพ่เบิร์ตสเก็ต่เมากินให้ยขมขาแบบนี้ทุกคนไปมาัวกินแมงเงาบาดนี้ทุกคน ตั้งจากทีสกเกตกจะเดื่อยเป็นเงาเเงามาแล้วค่ะแต่ที่มาล่างกตะด้าดไล่ผลอ,ออกส่วคนกลางตัดไล่ผลอ,ออกแล้วก็เ่ไวในนัเพื่อที่จะหาผิดของคนออกนะะขั้น,นเซสเนหนำให้คนทายผิดดีกว่าเสียเฮือนทุกคนเราจะขั้นพ่น้องคนไห้เคยกินเบิ่งเบิ่งที่อยู่ในห้อง,งของใายนหนึ่ง จะเขาไม่เงาแบบตึงแบบที่้เก็ดขึมาทอดในเงาแบบถอดกับกอบกินกับตำมะห่งพี่น้องก็จะเก็่บนนี้มะห่งตอนนี้เดิกแห้งแลวเราจะเด้่แห้งต้มเย็นไปต้น,น,นหแหงกับทุกคนที่มา <c oughs> <โด>น้ำมันผงใส่ <c oughs> ปีเตอรอเป็นอมตาหมอโอ้นี่งห้ขนาดเลยแต <c oughs> ่อะครก็จะจกไ้ก็จะจบก่อน,นเลยแหละ ตะเตอไป็นหงษนะตะเอชอบเป็นหตอนย่างข้างในหอมเลยตะเตอหอมตัดตนหงุดสุดแล้วจ้าอั สเก็ดที่ใจเราดีทุกคนเติมความนัวดีรกระตาทุกคนลมให้เลยทุกคนเราดีก็เป็นสิกระตาพร้อมแบบดีเลยแล้วเลยทุกคนตอดง่ายๆเป็นกระแสน แล้วเรียบร้อยเรากนถอดในเงาถอดถอดในหอถอดในเงาถือสะเก็ดไปเนียงกับเอื่อยเคนถือกระเซาะบอทุกคนสะเก็ดทีมากินข้าวกินข้าวแรงกินข้าวแรงตอนเก่าเมื่อืนเกเป็นข้านอนนะเพราะว่าเอราเป็นปั่นกินข้าวเป็นข้าวแรงก่อนจะไปยังเงาตอ้วมนเป็นข้านอนใช่จนเป็นคนนอนเดิมบ่็นไทุกคนคืงนอนเป็นไรก็เกาะ តាក់ពួកនេះពួកគេ kin ផាក់មិនសរមិនហើយអញ្ញាទៅដែរក៏គេកុដអើកៅចៅកៅខ្លួនយុនៅអោបើគេកុដ เนานอด็กคนไทยแบบดีเลยเนาะคนบ้นออกบ้านน่างกินตามธรรมศาสติแบบนี้นะใครอยู่เนื้เมืองกสิบมีนะเด็กคนทั้งแตจางสื่อจากบ,บ้นออกเข้าไปไปอยู่ไซต์กับคืนหอนอาหารบ้านท่านกันโจเกอยู่ตั้งมาหงก่อนเด็กแห้ง อย่างก็เกิดกับประโยชนกันน้ำคลิปนี้กันคะพี่ข้อจบไวจ์จัมเนก่อนทุกคนฝากให้พี่น้องพี่สีเอสซีทั้ง,ททงหลายเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กดกระดิ่งแจกติดตามสังเกตเมเดอร์จ้าสเกตเปลี่ยนสืกกนสกกนส่อสองใหม่สือ่อลูกเกตสาวลาวจ้าเปลี่ยนจากลูกซาวนาคาหลอกมาเป็นลูกเกตสาวลาวค่ะพี่สีเอสซีทุกคนใหก้กำลังใจสังเกตเมเดอร จุดไหนก็จบไว้จุดนี้ก่อนสวัสดี